สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้มาดูที่เว็บสามารถเบ็ดกันบ้าง จะมาแนะนำสูตรนะคะ ที่คิดว่าอาจจะมองข้ามไปนะคะ แล้วก็สูตรนี้ยังไม่ได้แนะนำที่ไหนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็การตัดสินใจนำไปเล่นด้วยนะคะ อ่า สูตรแอดใหม่ขึ้นให้ที่ด้านข้างนะคะ จะเป็นสูตร เราต้องใช้สองรอบนะคะ ก็คือจะดูที่หลักหน่วยของชุดสามตัวบนนะคะ หลักหน่วยบนสองรอบ บวกกันได้เท่าไหร่ให้นับเดินหน้าไปอีกหนึ่งนะคะ ก็จะได้ตัวเลขมาสองตัว นำไปรูดพิกัดบนนะคะ สองตัวสิบเก้าประตู ตอนนี้ออกผลมาได้ที่รอบที่ยี่สิบสามแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะคะ ซึ่งแอดใหม่ก็ใช้ตัวเลขนะคะที่ออกผลมาแล้วเนี่ยมาเป็นแนวทางในการที่จะเล่นในรอบต่อไปให้กับเพื่อนๆนะคะ สูตรต้องตามภายในสามรอบนะคะ ยังไงก็ลองดูถ้าสูตรนี้เห็นว่าเพื่อนๆเห็นว่าใช้ได้ก็ให้นำไปใช้ในการลงทุนในเว็บสามารถได้นะคะ ในรอบที่หนึ่งและสองเนี่ยเราจะต้องนำหลักหน่วยมาบวกกันนะคะ ก็คือห้ากับสามบวกกันได้เท่ากับแปดนะคะ นำแปดกับเก้าไปเล่นพิกัดบนนะคะ เข้าที่อันนี้แปดกับเก้านะคะ เข้าที่แปดในรอบที่สามนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาห้ากับแปดนะคะ บวกกันก็จะได้สามกับสี่นะคะ นำสามกับสี่ไปรูดนะคะ ก็เข้าที่สามในรอบที่สี่นะคะ จากนั้นก็จะนำแปดกับสองนะคะ บวกกัน นำแปดกับสองบวกกันนะคะ นำไปเล่นในรอบที่ถัดไปก็จะเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ต้องตามสามรอบนะคะ แปดบวกสองได้ศูนย์นับเพิ่มหนึ่งเป็นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ก็เข้านะคะ จากนั้นก็จะนำหนึ่งกับสองนะคะ หนึ่งกับสองได้สามค่ะ ก็จะนำสามกับสี่ไปเล่นในสามรอบนี้นะคะ สามกับสี่เข้าที่รอบที่แปดค่ะ เข้าที่สาม จากนั้นเราก็จะนำตัวเลขสามกับศูนย์นะคะ คือนำรอบที่เข้ากับรอบที่ออกผลก่อนหน้านั้นมาบวกกันนะคะ ก็จะได้สามกับสี่ค่ะ ไปเล่นในรอบที่เก้า สามกับสี่เหมือนเดิมก็เข้าที่สามนะคะ จากนั้นก็จะนำ สามกับสามในรอบที่เก้าและรอบที่แปดบวกกันนะคะจะได้หกกับเจ็ด นะคะ สามบวกสามเป็นหกเดินหน้าหนึ่งเป็นเจ็ดก็จะได้หกกับเจ็ดนะคะนำเจ็ดไปรูดเข้ารอบที่สิบเอ็ดนะคะ จากนั้นก็จะนำเข้าที่รอบนี้นะคะก็จะนำเก้ากับหนึ่งบวกกันก็จะได้ศูนย์กับหนึ่งนะคะได้ศูนย์กับหนึ่ง ไปเล่นในรอบที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่รอบนี้หลุดไปเข้ารอบที่สิบห้านะคะเข้าที่ศูนย์ เข้ารอบที่สิบห้านะคะเมื่อกี้นี้ หลุดไปรอบที่สี่หนึ่งรอบจากนั้นเราจะใช้ในรอบที่สิบห้ากับสิบสี่ค่ะบวกกันจะได้สามกับสี่นะคะ สามกับสี่ไปรูดบนสิบเก้าประตูเข้าที่สามอ่าขออภัย เข้าที่สี่ค่ะ เข้าที่สี่ในรอบที่สิบแปดนะคะเป็นรอบที่สาม จากนั้นก็เอาสี่บวกห้าค่ะย้อนกลับขึ้นย้อนกลับลงมานะคะ สี่บวกห้าจะได้เก้ากับศูนย์นะคะเก้านับเพิ่มหนึ่งเป็นเก้ากับศูนย์เข้าที่เก้าค่ะมารอบที่สามเหมือนกัน รอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจากนั้นก็นำเจ็ดรอบที่เราออกผลพอดีเมื่อกี้นี้ กับรอบก่อนหน้านั้นคือเจ็ดกับเจ็ดบวกกันจะได้ สี่นับเพิ่มหนึ่งเป็นห้านำสี่กับห้าไปรูดนะคะ ก็จะได้สี่ สี่เข้ารอบนี้นะคะรอบที่ยี่สิบสอง จากนั้นก็จะนำศูนย์ในรอบที่เข้าค่ะบวกกับเจ็ดในรอบที่ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นเจ็ดกับแปดนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดกับแปด เข้าที่เอ่อเข้าที่แปดค่ะในรอบที่ยี่สิบสาม จากนั้นก็จะนำสี่กับศูนย์ก็จะเป็นสี่กับห้า นำไปรูดในรอบที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามรอบนะคะ สี่กับห้า สองตัวเดี๋ยวกำลังจะออกผลดูว่า อ้าวออกแล้วนี่ ออกผลพอดีค่ะ เมื่อกี้นะคะเข้าที่ห้านะคะ เมื่อกี้แอดใหม่ เมื่อกี้ลบก่อน มันออกผลพอดีค่ะแล้วก็เลยดูไปต่อเนื่องกันใส่รอบไปผิด นะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะเราเอาสี่กับศูนย์เนาะ เมื่อกี้เราเอาสี่กับศูนย์ ในรอบที่ ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสอง นะคะได้สี่นับเพิ่มหนึ่งเป็นห้าได้สี่กับห้า นะคะนำไปเล่นรอบที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกเนี่ยมันเข้าแล้วค่ะเข้ารอบที่ยี่สิบสี่เมื่อกี้ เข้าที่ห้านะคะ จากนั้นในรอบต่อไปเราจะเอาเลขอะไรนะคะมาเล่น ก็จะเป็นสี่กับห้านะคะ รวมกันได้เก้า สี่กับห้านะคะ รวมกันได้เก้า เก้ากับศูนย์ ก็จะไปเล่นในรอบที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ เก้ากับศูนย์ เอาไปเล่นบนเท่านั้น นะคะ สูตรตามที่ขึ้นให้ด้านข้าง ใช้หลักหน่วยบนสองรอบ นะคะ เรียงกัน นำมาบวกกันนะคะ แล้วก็นำไปรูด สิบเก้า ประตู สองตัว ตามภายในสามรอบนะคะ อันนี้คือสูตรที่จะใช้เล่นในวันนี้แนะนำเลยของเว็บสามารถ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ ลองเสี่ยงดูสำหรับเว็บสามารถนะคะ การเล่นสำหรับวันนี้ก็แล้วกันนะคะ แอดใหม่ฝากไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาที่แอดใหม่นำมาลงให้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ